หมูผัดน้ำมันหอยข้าวน้อยโรยกระเทียมหนึ่งกล่องโอเค มาเลย เปิดแก๊ส ใส่น้ำมันลงไป ใส่น้ำมันลงไป นิดหน่อย ใส่กระเทียมเจียวลงไปนิดนึง กระเทียม กระเทียม น้ำมันหอยใส่หอยลงไป ผัดให้หอมเลยนะ น้ำมันใส่หอย หมู น่ากินอ่ะ ใส่กระเทียมลงไปหน่อยนะให้มันดับกลิ่นนิดนึงเนาะ กลิ่นหอย ไป เสิร์ฟ หมูผัดน้ำมันหอย โรยกระเทียม หมูผัดน้ำมันหอย หอยแบบจุกๆเลยนะ น้ำมันก็เป็นน้ำมันหมูหอยก็หอยจุกๆเลย เดี๋ยวก่อนนะต้องโรยกระเทียม โรยกระเทียม โรยกระเทียม สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็สามารถที่จะกดบันทึกเอาไว้ในรายการโปรดได้นะแล้วก็ถ้าใครอยากให้ทำเมนูอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะวันนี้ก็เอาไปให้ลูกค้าก่อนบ๊ายบายทุกคนจุ๊บๆเราเจอกันใหม่นะ